สวัสดีครับ ผมแซงสิงห์สุพรรณนะครับ วันนี้ก็จะมีสิงห์เข้าใหม่นะครับ ที่มาจากงาน ประกวดนะครับ ที่โรงเรียนตำรวจนะครับสามพรานนะครับนี่เข้าใหม่มา4ชิ้นนะครับ ตอนนี้ ก็จะมีชิ้นแรกนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับนี่ ก็จะเป็นที่เขาเรียกว่าสินปากห้าแฉกนะครับ สินปากห้าแฉกยอดนิยมนะครับ ของ หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ของเรานะครับนี่คือแบบว่าหยิบขึ้นมาปุ๊บจะรู้เลยครับ ว่าเป็นของ สุพรรณบ้านเรานะครับนี่ ตัวนี้นะครับร่องรอยการแกะชัดเจนนะครับนี่ที่เขาเรียกว่าสินปากห้าแฉกคือนี่ครับสินตรงนี้ครับพี่เนี่ย หนึ่งปากห้าแฉกนี่ครับเนี่ยแล้วก็ใบห้านะครับสังเกตนะครับนี่ ลักษณะการแกะนะครับ การแกะชัดเจนนะครับ ของแท้มันจะแกะแบบอ่อนผิวแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ขนาด สักครู่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ขนาด 1.2 เซนนะครับ ขนาดกำลังน่ารักน่ารักนะครับ เดี๋ยวครับ ตัวแรกนะครับ ตัวถัดไปนะครับ จะเป็นสินปากแฉกเช่นเดียวกันนะครับนี่ตัวนี้ร่องรอยการแกะเข้าจะชัดเจนนะครับนี่ดูจากรอยขวัญนะครับ รอยขวัญเขาจะเรียกตรงนี้นะครับที่เขาเรียกขวัญนี่ ขวัญนี้ ลักษณะขวัญหนึ่งแบบนี้จะเป็นของวัดดอนไร่ของเรานะครับ นี่ขวัญเห็นไหมจะเป็นขวัญหนึ่งและปากห้าแฉกนะครับกกหางครับ ดูใบหน้านะครับเนี่ย ไม่ผ่านการใช้นะครับ ไม่มีหักซ่อมใดทั้งสิ้นนะครับมีการร่องรอยการแกะชัดเจนนะครับ ขาหลังเจาะขาหน้าเจาะนะครับ นี่ นะครับ ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ ตัวนี้นะ จะเป็นตัวไซส์จิ๋วนะครับไซส์จิ๋วนะครับ นี่ ไซส์จิ๋วขนาดประมาณ1เซนติเมตรเท่านั้นนะครับนี่ ขนาด1เซนติเมตรนะครับ แต่แกะแบบนี้คือแบบ พบเจอน้อยนะครับ พบเจอน้อยนะครับ หายากนะครับ นี่ฮะ ตัวถัดมานะครับ จะเป็นสิงในเลี่ยมนะครับ จะเป็นสิงล็อกเก็ตนะครับ แต่ตัวถังเขาไม่มีนะครับแต่นี่ดูง่ายนะครับ ดูง่ายเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ ตัวนี้ นี่ ดูชาติที่ตานะครับขวัญหนึ่งนะครับ พี่เป็นมีขวัญหนึ่งนะครับ ขวัญหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยมีการเจาะขาหลังนะครับนี่บังหลังหางนะครับ เจาะขาหน้าชัดเจนนะครับ นี่ขาหน้า มีบังขาด้วยเห็นไหมครับ นี่จะเป็นอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่านะครับ จะอยู่ในเลี่ยมเขาเรียกว่าในเลี่ยมล็อกเก็ตนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูที่ขนาดนะครับนี่ ขนาดเขาจะอยู่เพียงแค่เพียง 0.8 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ จะเป็นไซส์เล็กมากๆนะพี่ จะเป็นไซส์เล็กมากๆครับ 0.8 เซนติเมตรเท่านั้นครับ ถ้าเทียบกับเหรียญบาทนะครับ ถ้าเทียบกับเหรียญบาทเรานะครับจะเข้าใจนะครับว่าตัวเขาเล็กมากจริงๆนะครับ ตัวเล็กแค่นี้แล้วเป็นขวัญเล็กหนึ่งนิยมแบบนี้ ผมถือว่าหายากพบเจอน้อยมากๆนะครับ สำหรับคนที่แบบอยากได้ตัวเล็กๆนะครับ เล็กกว่า1เซนติเมตรนะครับ นี่พบเจอน้อยมากจริงๆนะครับ ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับ ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับ พี่ ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายของเราจะเป็นเลี่ยมพลาสติกเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นเลี่ยมพลาสติกสีเหลืองนะครับนี่เลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมแบบนี้นะครับเขาเรียกเลี่ยมวินเทจนะครับนี่เขาจะเป็นปากห้าแฉกเช่นเดียวกันแต่ตัวนี้นะครับพิเศษเขาจะเป็นการเลี่ยมแบบนี่ เลี่ยมแบบขวัญกลับนะครับก็คือขวัญหน้าเขาจะเป็นด้านนี้แล้วด้านหลังเขาจะเป็นด้านนี้นะครับนี่ ร่องรอยการแกะชัดเจนนะครับนี่ดูปลาของเขานะครับร่องรอยการแกะชัดเจนนะครับ ตัวอ้วนๆล่ำๆนะครับนี่มีการเจาะขาหน้านะครับเจาะขาหลังนะครับ ดูงานพลาสติกนะครับนี่งานพลาสติกแบบนี้เป็นงานเก่าเดิมนะครับเป็นงานเก่าเดิมนะนี่ ขนาดตัวเขาจะอยู่ที่ 1.2 ประมาณ 1.2 เซนนะครับแต่ตัวเขาจะใหญ่ล่ำๆนะครับล่ำบึกหน่อยนะตัวนี้จะได้ความสวยเดิมดูได้ความคลาสสิกนะครับ นี่ เลี่ยมเดิมๆแบบนี้นะครับไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการสัมผัสใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับถ้าใครสนใจนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถนะครับสามารถติดต่อหาผมได้นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ สามารถติดต่อหาผมได้นะครับผมครับแซงสิงห์สุพรรณนะครับรับเช่านะครับให้เช่าเครื่องรางสิ่งงานแกะพระพุทธงานแกะนะครับ หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเบอร์โทรนะครับ0959583382ครับหรือนะครับ Facebook นะครับแซงสิทธิศักดิ์นะครับหรือว่า ใครที่จะสามารถติดตามช่องเพิ่มเติมได้คือช่องนี่ครับก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยครับในช่อง YouTube นะครับแซงสิงห์สุพรรณหรือว่าในช่อง TikTok นะครับเป็นแซงสิงห์สุพรรณเช่นเดียวกันนะครับโอเคครับงั้นก็ ฝากไว้เท่านี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ